ฝ่าไฟแดงคือวิธีการที่หลายๆคู่ใช้ในการมีเพศสัมพันธ์แบบไม่ป้องกัน เพราะเชื่อว่าปลอดภัยและสามารถคุมกำเนิดได้ แต่ความเป็นจริงการคุมกำเนิดด้วยวิธีนี้อาจไม่ได้ผลแถมส่งผลร้ายต่อชีวิตได้
การฝ่าไฟแดงแล้วไม่ท้องเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่จริงนะคะ เพราะว่าไม่มีอะไรที่ป้องกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าจะเป็นยาคุมกำเนิดที่ประสิทธิภาพดีที่สุดก็ตามมันก็ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วยิ่งเป็นวิธีการตามธรรมชาติแบบนี้มันไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว ถามว่าโอกาสท้องเยอะไหมจริงๆก็ไม่เยอะ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้ท้องได้ อย่างเช่นขึ้นอยู่กับรอบเดือนของผู้หญิง ถ้าผู้หญิงรายนั้นเนี่ยค่ะมีรอบเดือนที่สั้น เช่น ยี่สิบ วันมาที ยี่สิบสอง วันมาทีเนี่ยบางครั้งเรามีอะไรกันช่วงปลายๆของการมีประจำเดือนนะคะอาจจะท้องก็ได้ อาจจะมีปัจจัยอย่างอื่นด้วย อย่างเช่นบางทีเราเข้าใจว่าโอ๊ยเลือดออกเนี่ยคือประจำเดือนจริงๆมันไม่ใช่ จริงๆมันอาจจะเป็นช่วงไข่ตกก็ได้ เพราะบางคนเนี่ยค่ะอาจจะมีเลือดออกตอนช่วงไข่ตกก็เป็นได้เหมือนกันแม้ว่าจะเจอไม่บ่อย หนึ่งเนาะเรื่องของการร่วมเพศตอนมีประจำเดือนเนี่ยค่ะมันก็จะแบบมีความเลอะเทอะเปรอะเปื้อน บางคนอาจจะรู้สึกว่าการร่วมเพศอาจจะไม่มีความสุขเหมือนตอนปกติในบางรายนะคะ อันนี้คือข้อเสียหลักๆเลย กับอีกอันนึงก็คือมันอาจจะเพิ่มความเสี่ยงของการติดเชื้อได้ โดยเฉพาะ เอช ไอ วี ไวรัสตับอักเสบ บี เพราะว่าเราก็เหมือนสัมผัสเลือดโดยตรงอะค่ะ ยิ่งถ้าเราไม่ได้ใส่ถุงยางอนามัยเนี่ยก็จะมีโอกาสเสี่ยงที่จะติดโรคพวกนี้รวมไปถึงโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆ โดยเฉพาะฝ่ายหญิงเลยนะคะ ฝ่ายหญิงเนี่ยจะมีการเปิดของปากช่องคลอด ดังนั้นเนี่ยสิ่งแปลกปลอมที่มันเคยเข้าได้ลำบากเนี่ยมันจะเข้าได้ง่ายขึ้น ดังนั้นก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อเป็นอุ้งเชิงกรานอักเสบ ช่องคลอดอักเสบได้ง่ายกว่าปกติ ถ้าเรามีเพศสัมพันธ์ตอนช่วงที่มีประจำเดือนค่ะ จะเห็นว่าส่วนใหญ่ค่ะการมีเพศสัมพันธ์ตอนช่วงมีประจำเดือนเนี่ยมักจะมีความเสี่ยงในหลายๆด้าน ความปลอดภัยในการมั่นใจเรื่องของคุมกำเนิดก็ไม่ค่อยดีนะคะ แล้วก็โอกาสติดเชื้อมากขึ้นเลอะเทอะเปรอะเปื้อนอีก ดังนั้นเนี่ยก็พยายามแนะนำให้หลีกเลี่ยง แต่ว่าถ้ามันแบบเกิดเหตุสุดวิสัยจริงๆไม่สามารถแบบหลีกเลี่ยงได้ การใช้ถุงยางอนามัยก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีค่ะที่ช่วยป้องกันการติดเชื้อ โดยเฉพาะโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ป้องกันการติด เอช ไอ วี หรือป้องกันการเป็นอุ้งเชิงกรานอักเสบได้ดีขึ้นค่ะ
ป้องกันให้ถูกวิธี มีสติหยุดคิด แล้วนึกถึงความปลอดภัยของตัวคุณเองและคู่ของคุณ รู้แล้วรอด